ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับจากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดต่อในเรื่องของบทที่สองว่าด้วยเรื่องเซลล์และเนื้อเยื่อ นะเราก็พูดถึง ออร์แกเนลหรือองค์ประกอบของเซลล์ ซึ่งมีองค์ประกอบหลักๆนะครับได้แก่ตัวผนังเซลล์แล้วก็ไซโตพลาซึม นะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดในนี้ก็คือเรื่องของนิวเคลียสซึ่งเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ใน อยู่ในเซลล์นั่นเอง นะครับ ตอนนี้เรามาดูนิวเคลียสกันนิวเคลียสนี่มีความสำคัญมากนะครับพวกนี้เวลาถ้าเรามีการศึกษาดูโดยการ ใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับที่มีกำลังขยายสูงๆมากๆเนี่ยเข้าไปดูเราจะพบว่ามันจะมีสีเข้มๆนะมีจุดสีเข้มๆอยู่ส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณ ประมาณอยู่กลางเซลล์เซลล์อยู่กลางเซลล์นั่นเอง นะเป็นที่อยู่ของเส้นใยพวก ดี เอ็น เอ นี่แหละครับสารพันธุกรรมนั่นเอง ซึ่งเป็นสายเป็นสายพันธุกรรม แล้วนี่เรามาดูว่าดีในนิวเคลียสนี้เรายังแบ่งออกเป็นสามส่วน นะครับได้แก่เยื่อหุ้มนิวเคลียสหรือ nuclear membrane แล้วก็ nucleoli ก็เหมือน nucleoli ก็เป็นนิวเคลียสของนิวเคลียสอีกทีนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายก็คือโครมาติน นะครับคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้มาดูด่านแรกเลยครับ ในนิวเคลียส nuclear membrane นะ nuclear membrane ก็เหมือนผนังเป็นผนังของนิวเคลียสนั่นเองซึ่งปกติก็เป็นสองชั้น นะครับโดยชั้นนอกนั้นจะติดอยู่กับกับ กับ endoplasmic reticulum นะครับเราเรียนผ่านมาแล้วนะครับเป็น endoplasmic ที่มีลักษณะเป็นพับไปมานะฮะเป็นพับเหมือนผ้าพับไปซ้ายขวาพับซ้ายขวาไปมาอันนี้เป็น endoplasmic reticulum ซึ่งอยู่ในไซโตพลาซึมนั่นเองนะ ที่ผิวของเนื้อเยื่อนี้ก็จะมีรูนะครับที่ผิวของเนื้อเยื่อนี้ก็จะมีรู ที่ติดต่อกับภายนอกเซลล์เช่นเดียวเช่นเดียวกับ cell membrane นะครับก็มีตัว ตัว นิว nuclear membrane นี้ก็จะมีช่องนะ หรือมีรูที่ติดต่อกับ กับเซลล์นั่นเอง แต่ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ยอมให้โปรตีนนะครับที่มีที่สำคัญและก็โมเลกุลของ อาร์ เอ็น เอ ผ่านเข้าออกได้ นะครับ อาร์ เอ็น เอ ก็เป็น <coughs> ไลโบคินิกไลโบ เป็นตัวกรดชนิดหนึ่งนะผ่านเข้าออกได้นะครับ อาร์ เอ็น เอ นะครับทีนี้มาดูส่วนที่สองก็คือส่วนที่สำคัญ นะ nucleoli ก็คือเป็นเหมือนเป็นนิวเคลียสของ นะเป็นนิวเคลียสของนิวเคลียสอีกทีหนึ่ง หรือเราอาจจะเรียกว่านิวคลีโอลัสนะครับนิวคลีโอลัส นะก็จะเป็นจุดสีเข้มอยู่ในกลางของนิวเคลียส ซึ่งจะมี อาร์ อาร์ เอ็น เอ นะครับ และโปรตีนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ อาร์ อาร์ เอ็น เอ นี่ก็เป็นเป็นสะเป็นเส้นใยนะครับเป็นเส้นใยที่ควบคุมเกี่ยวกับสารพันธุกรรม นะ นะ <coughs> เป็นสารตัวหนึ่งนะครับและโปรตีนก็เป็นองค์ประกอบนะครับพวกนี้จะไม่มีเยื่อหุ้มแล้วครับในนิวคลีโอไลหรือนิวคลีโอลัสนี้โดยทั่วไปก็จะมีอยู่ หนึ่งถึงสอง นิวคลีโอไลเท่านั้น นะครับในระยะที่มีการแบ่งตัวนั้นนะเวลาเซลล์แบ่งตัวนิวคลีโอไลนี้ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น เนื่องจากต้องการโปรตีนจำนวนมาก นะฮะอันนี้ก็จะมีการแบ่งตัวขยายตัวขึ้นมามากขึ้น นะอันนี้เป็นเห็นไหมภาพตรงกลางนี้เองเป็นนิวคลีโอลัสหรือนิวคลีโอไล แต่ก็ยังมีตัว เอ่อเห็นไหมรูอันนี้โทษทีนะอันนี้เป็นรูที่ผ่านที่อยู่ที่ nuclear membrane ที่ติดต่อกับ ภายในเซลล์นั่นเอง นะครับ อันนี้เขาขยายมาให้เราดู อันนี้ก็เป็น endoplasmic reticulum นะครับนิวคลีโอ นิวเคลียสก็อยู่ตรงกลาง นะครับ กลางและขยายออกมาอีกทีก็เจอนิวคลีโอลัสซึ่งเป็นเหมือนนิวเคลียสของนิวเคลียสอีกเองอีกทีหนึ่ง อันนี้ส่วนประกอบสุดท้ายก็คือโครมาติน โครมาตินนี่เป็นส่วนนะเป็นส่วนที่เป็นโครโมโซมนั่นเอง นะคงได้ยินคำว่าโครโมโซมนะฮะเป็นสารพันธุกรรมซึ่งเกิดจาก ดี เอ็น เอ นะฮะ ดี เอ็น เอ เราคงได้ยิน ดี เอ็น เอ นะเวลาที่เราจะตรวจพันธุกรรมเราก็จะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ กันนะฮะว่ามีมาจากพ่อแม่เดียวกันอย่างไรหรือไม่ก็ใช้สาร ดี เอ็น เอ นั้นโครโมโซมนะครับก็เกิดจาก ดี เอ็น เอ ซึ่งรวมกับโปรตีนนะครับโปรตีนที่กระจายอยู่ภายใน nuclear membrane นั่นเอง นะปกติแล้วเราก็จะต้องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ นะฮะขนาดละเอียดมากๆนะครับก็จะเห็นนิวเคลียสได้สองลักษณะก็คือทึบไปเกือบทั้งหมดที่เรียกว่า นะครับยูโครมาตินนะครับยูโครมาตินสารที่ มองเห็นและเห็นเป็นพื้นที่สว่างมากกว่าทึบเรียกว่าเฮเทโรโครมาติน นะครับส่วนที่เห็นเป็นพื้นที่สว่างนั้นหมายถึงบริเวณที่มีการคลายตัวของโครโมโซม นะครับเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการสร้างนะ อาร์ เอ็น เอ นั่นเอง นะ อาร์ เอ็น เอ ก็ เป็นสารพันธุกรรมเพื่อควบคุมการสร้างโปรตีนของเซลล์ นะที่ต้องทำหน้าแล้วก็ต้องทำหน้าที่ตลอดเวลา ซึ่งส่วนนี้เองก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนที่บางมากกว่าส่วนทึบ นะครับ และส่วนทึบคือบริเวณที่มีเส้นใยของโครโมโซมมีการขดตัวรวมกันแน่น ในส่วนนี้จะไม่มีการสร้าง อาร์ เอ็น เอ นะครับก็คือส่วนที่เป็น จะมีทั้งส่วนที่สร้าง อาร์ เอ็น เอ และส่วนที่ไม่สร้างด้วยสรุปแล้วในโครมาติน อันนี้ก็เป็นโครงสร้างเห็นไหมอันนี้เป็นนิวเคลียสเราก็จะเห็นรูที่สีชมพูสีม่วงๆตรงนี้ นะครับรู nuclear pore นะครับ หรือ nuclear pore นั่นเองนะครับเป็นรูเล็กๆอันนี้เขาก็จะให้เห็นภายนอก outer membrane อันนี้ภายใน outer membrane แล้วก็จะ ก็เหมือนทำหน้าที่เป็น nuclear envelope ก็คือเหมือนห่อหุ้มไว้นะครับก็คือ nuclear membrane นะเป็นตัวห่อหุ้มไว้นั่นเอง ภายในอันนี้แหละครับโครมาติน เราจะเห็นว่ามี มีเป็นสายนะเหมือนเป็นเส้นใย นะครับมีทั้งส่วนที่เป็นเส้นทึบและก็ส่วนที่เป็นเส้น ที่เป็นโปร่งๆนะฮะ นะส่วนข้างในสุดก็จะเป็นสีเข้มสุดตรงนี้ก็จะเป็นนิวคลีโอลัสหรือนิวคลีโอไล นะครับ อันนี้เป็นองค์ประกอบของนิวเคลียส นะครับ ในส่วนที่เป็นโครมาตินนี้ก็จะแบ่งเป็นทั้งส่วนที่ทึบและไม่ทึบนะส่วนที่ทึบนี้ก็จะมีบทบาท ส่วนที่ไม่ทึบนี้ก็จะมีบทบาทในการสร้าง ในการสร้าง อาร์ เอ็น เอ นั่นเองนะครับ นี่มาดูโครโมโซมกันนะโครโมโซมนี้ได้มาจากโครมาตินใช่ไหมครับในเซลล์ของร่างกายมนุษย์มีทั้งสิ้นนะแล้วก็จะโครโมโซมเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่ หรือทั้งหมด สี่สิบหก เส้นนะครับโครโมโซมในร่างกายมนุษย์ประกอบไปด้วยโครโมโซมเพศหนึ่งคู่และก็โครโมโซมในร่างกาย ยี่สิบสอง คู่ ซึ่งในแต่ละคู่ก็จะเก็บรหัสพันธุกรรม เราเรียกรหัสพันธุกรรม เพื่อกำหนดรูปแบบของร่างกายมนุษย์ว่าจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะครับดังนั้น อันนี้ก็เป็นรูปแบบที่เฉพาะเจาะจง นะเวลาที่เราตรวจ ว่า ลูกเดี๋ยวนี้เขามีการตรวจอย่างเช่นเด็กออกมาสงสัยว่าจะเป็นลูกของพ่อแม่คนนี้หรือไม่ก็มีการตรวจโครโมโซมสาย ดี เอ็น เอ ตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเห็นโครโมโซม อันนี้เป็นโครโมโซมนะฮะซึ่งจะมีลักษณะเหมือนตัว X เนี่ยฮะมี มีตัว X จริงๆแล้วพอเราขยายออกมาครับแค่นิดเดียวนะครับขยายออกมาก็จะเห็นเป็นเส้น เหมือนเชือกม้วนม้วนปันพอขยายอีกก็จะเห็นว่าเป็นเป็นกลมมีเม็ดกลมเล็กๆเป็นเรียกที่เรียกว่า coils นะฮะ coils ตัวเนี้ยนะครับ ม้วนกลมๆแล้วก็รู้สึก มีการเกาะตัวกันตามสายมีสายสี อันนี้เราเรียกนิว นะฮะแล้วก็แต่ละมันก็บางบางส่วนก็จับพอขยายมาอีกก็จับเป็นกลุ่มๆเห็นไหมอันนี้เป็นพวกโปรตีนนั่นเอง นะหรือกรดอะมิโนนะครับจับเป็นกลุ่มๆออกมา นี้พอเรานั้นก็ ขยายมาอีกนะในสายสีมีทั้งเป็นส่วนที่เกาะแล้วก็เป็นส่วนที่เป็นสาย นะครับ นะไอ้ส่วนที่เป็นเม็ดๆเราเรียกฮิสโตนแล้วก็สายที่เราเห็นสีฟ้าๆตรงนี้ก็ขยายมาอีกก็เกิดว่ามันมันมีสองสายย่อยแล้วก็มี เหมือนมีตัวแกนมีแท่งมาจับกันซึ่งก็จะมีนั่นตัวนี้ก็คือเป็น เป็นกรดอะมิโนชนิดต่างๆที่มาเกาะ นะครับทำให้เกิดมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับของ ของสายพันธุกรรม สายย่อยที่สุดตรงนี้เราเรียกว่า ดี เอ็น เอ นั่นเอง นะครับซึ่งมีลักษณะเป็น double helix helix ก็เป็นบล็อกคดไปมานะครับ double ก็คือสองนะฮะสาย ดี เอ็น เอ นั้นสาย ดี เอ็น เอ ก็คือเป็นองค์ประกอบที่อยู่ในโครโมโซม นั่นเองนะครับอันนี้ ดี เอ็น เอ ก็ดูเวลาที่เขาดูเข้าไปก็ดูเข้าเจาะลึกไประดับถึง ดี เอ็น เอ ซึ่งย่อยมากนะครับ นั้นก็จะมีการที่ จะมีรูปแบบเฉพาะเจาะจงในแต่ละคน นะครับว่า เป็นเป็นตัวที่สืบทอดทางพันธุกรรมนะครับเป็นสายทางพันธุกรรมนั่นเอง อันนี้ก็มาดูขยายมาจากที่เราเห็นเป็นตัว X นี่พอขยายลงอีกก็เจอเป็นเส้นใหญ่เห็นไหมฮะใหญ่เล็กๆๆๆนะ แล้วก็มีมีทั้งเส้น นะมีทั้งเส้นเลย นะในเส้นนี้ขยายอีกก็เจอว่ามันมี นะมันมีเป็นกะ มันมีเป็นเม็ดๆแล้วก็ถูกรัดด้วยสาย นะครับสายนี้ ซึ่งไอ้ตัวเม็ดๆที่เราที่ถูกรัดด้วยสายสีฟ้านี้ก็คือนิวคลีโอโซม นะส่วนสายสีฟ้านั้นก็คือสายของ ดี เอ็น เอ นั่นเอง นะครับสายของ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็น double helix นะครับเห็นไหมว่าเหมือนเหมือนริบบิ้น นะ แล้วก็จะมีส่วนของ สาร มีโปรตีนที่มาจับนะซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของโครโมโซม อันนี้ก็เป็นความรู้คร่าวๆนะครับในส่วนของกายวิภาคศาสตร์ในเรื่องเซลล์ and เนื้อเยื่อ นั้นอาจารย์ก็ ก็ขอจบการบรรยายเท่านี้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในระบบผิวหนังนะครับ อันนี้ก็ขอจบการบรรยายในเรื่องเซลล์และเนื้อเยื่อในตอนที่สองเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ